ถึงเวลาแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้ว เราจะมาลื้อเจ้าคันนี้กันเรียกได้ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำคลิปขับให้เพื่อนๆดูนะคือจริงๆเนี่ยรถมันขับได้ปกติ กุญแจล่องหน ไม่ได้ กุญแจอยู่ไหนแล้ววะ ผมก็กุญแจน่าอยู่ใต้เบาะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เราก็จะเลื้อเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นสีไหนมีคนบอกว่าทำตลอใช่ไหมคือถ้าเป็นตลอนี่เราจะต้องเน้นเป็นชุดสีเดิมใช่ไหม ก็คือน้ำเงินดำแดงดำ
ใช่
เทา แล้วก็เขียวเขียวของวัวเถิกเนี่ยจะเป็นเขียวขี้ม้าแต่ถ้าเป็นเขียวของบังลมเนี่ยจะเป็นเขียวอ่อนใบใบตองนะเพื่อนๆว่าสีไหนก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า
ใช่
เพื่อนๆบอกว่าทำสีเขียวเฟิร์นก็บอกสีเขียวเฟิร์นผมเอารถสีเขียวเฟิร์นดูเฟิร์นก็บอกว่าเป็นสีเขียวของ
เมืองลม
แฟนเก่าเขาอะหัวเถิกนี่แหละ แฟนเก่าเขาอะเอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆเราเล่นเราเล่นเราเล่นนะครับจะตัดกันเลยนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้สภาพนี้โดยก็ล้อนะครับก็จะเป็นคอมดาวปีเก่ารุ่นตอกนะครับ
ใช่
ยางก็จะเป็นยางรถใช้งานเลยนะเขาเรียกว่าเป็นรถใช้งานแบบว่าใน
ใช่
เป็นรถใช้งานที่ว่าอยู่ตามทะเลนะครับเพื่อนๆโครงมันก็จะขึ้นสนิมนิดนึงแต่ว่าประเด็นคือมันมีสนิมตรงนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะเดี๋ยวเราค่อยแกะแล้วเราก็รื้อตอนเสร็จดีกว่าเพราะว่าสภาพโดยรวมเนี่ยคือสนิมขึ้นหมดแต่มันไม่มันไม่ใช่ประเด็นอยู่แล้วนะเพราะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเอ้ยตอนต่อไปเนี่ยผมจะเบิกใหม่ทั้งคันแล้วเพื่อนๆเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่พวกชุดกองชุดเครื่องเนี่ยผมน่าจะไม่ได้เบิกนะผมน่าจะเบิกพวก U-box อะไรอย่างเงี้ยก็คือสวิงอาร์มใหม่ท่อท่อเนี่ยใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับชุดสีใหม่หน้าใหม่ๆทุกอย่างใหม่หมด ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวนี้เราไปเลื่อนเลยครับเพื่อนๆลุย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำครับเพื่อนๆก็คือเว็บแอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งผมบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนสนุกของคนเล่นเกมเลยครับวัยรุ่นใครที่เป็นสายเกมตัวจริงเนี่ยห้ามพลาดเลยนะและที่สำคัญนะครับเว็บนี้นะครับเขามีลิงก์เชิญเพื่อนนะครับเพื่อนๆได้ยอดเทิร์นจากเพื่อนนะรับโบนัส หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเทิร์นเพื่อนครับผมบอกเลยว่าได้เยอะมากๆและที่สำคัญเนี่ยใครเป็นตัวเกมสายจริงนะครับฝากถอนได้ทุกระบบนะครับที่สำคัญเนี่ยสมัครก็รวดเร็วมากๆครับเพื่อนๆมีกลุ่มไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆเขาแจกของรางวัล ห้าพัน บาทและของรางวัลอีกต่างๆอีกเยอะมากๆครับเพื่อนๆใครคอเกมตัวจริงเนี่ยผมฝากไปด้วยนะครับกับแอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะครับหรือว่าเก็บหน้าจอนี้ส่งให้เขาด้วยเพราะเพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเลยครับเพื่อนๆก็ฝากไปด้วยนะครับกับแอดมายาหนึ่งเก้าหนึ่งที่สำคัญอย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนผมก็รื้อแล้วนะครับเรียกว่าตากล้องเนี่ยคือคนนี้เนี่ยเป็นตากล้องหลักๆแล้วนะ ก็ วันสองร้อย วันสองร้อยพอนะครับใช่ไหม เออวันก็อยากจ้างเยอะ
ไม่มากเอาเอามากเดี๋ยวรวยสิ
เออเอาเยอะมากเดี๋ยวรวยนะโอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะรื้อคันนี้กันก็คือเราพร้อมมาปั้นแล้วแต่เดี๋ยวเราจะรื้อตรงเวลาเรารื้อจบเราก็จะดูที่โครงตรงนี้อย่างเดียวนะว่ามันโอเคไหมแต่เรารู้สึกว่ามันมีร้านที่จะทำแล้วนะครับเพื่อนๆ
มันมีมันมี
คือ มีคนแบบมีเพื่อนเดี๋ยวนี้แหละเขาเรียกว่ามีร้านให้ทำแล้วก็เดี๋ยวเราจะรื้อๆกันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็รื้อก็อาจจะไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายอะไรเยอะนะครับแต่ว่า คิดว่าไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะ แต่พวกเครื่องเลยมันอาจจะช้านิดนึงมันไม่รู้ว่าจะนานไหมนะเพราะฉะนั้นไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนรื้อกันดีกว่านะครับลุย
Come and move that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, telling me love how you put it on. You're the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับเรียกได้ว่าทำมาก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะ หรือยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากนะโอเค
รื้อง่าย
เรือเรือง่ายแต่เวลาประกอบก็จะนานนิดนึงนะ
ใช่ต้องงมอยู่
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวพวกเครื่องนี้มีมีร้านยิงทรายเก็บใช่ไหม
มีมีมี
เออเดี๋ยวเราก็ไปที่ร้านยิงทรายเก็บนะครับแต่จริงๆร้านช่างเต้ก็ทำได้แต่เรามีอีกร้านนึงที่แบบ มันก็ได้เหมือนกันละเออเดี๋ยวดูก่อนไม่ได้ก็ส่งช่างเต้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่างเต้ก็อาจจะฟิตเครื่องใหม่ด้วยแต่เครื่องมันเงียบมันมันไม่ต้องฟิตอยู่แล้วนะมันมีแค่คลัตช์ลื่นๆมั้งแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะลุยกันนี่เดี๋ยวเราขอลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆเพื่อไม่เสียเวลาเพราะเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับวัยรุ่นลุย
Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงเวลายกเครื่องของเราลงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรายกเครื่องเสร็จก็จะถอดทั้งอาร์มแล้วก็ทั้งโช้คหลังเลยนะครับเดี๋ยวเราจะถอดให้ดูเป็นทางแบบแล้วกันนะคือเราจะถอดแบบ ชุดเดียวเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเนี่ยตอกตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดน็อตถอดน็อตโซ่ฝั่งนู้นแล้วก็ถอด อาร์มตรงนี้ครับก็คือจะออกทั้งชุดเลยมันจะง่ายกว่านะครับวัยรุ่นสำหรับชุดหลังนะเดี๋ยวเราก็จะรื้อมาทั้งคันแล้วขอตัวเอาเครื่องลงกันก่อนครับวัยรุ่นลุย
Tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ยกเครื่องลงแล้วนะครับก็มันมีปัญหาที่ว่าอันนี้มันตอกไม่ออกนะครับเพื่อนแล้วก็นี่ก็คือโครงที่มันเสียนะ เออก็เดี๋ยวเราส่งไปทำที่ร้านเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเขาให้ช่างเขาจัดการว่ากันไปแล้วกันเนี่ยโบเลยครับเพื่อนๆก็อาจจะเอาแบบเชื่อมเป็นเชื่อมใหม่เข้าไปนะครับแล้วเขาก็คงจะเก็บงานให้แหละนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราก็ไปแวะหาร้านขอตอนนี้ขอตัวแกะล้อแล้วก็ ชุดหน้าออกนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอาร์มกับโครงไปอย่างเดียวนะครับไปส่งที่ร้านก็ ร้านทำกี่วันก็ช่างเขานะครับไปเดี๋ยวเราขอตัวลุยกันต่อครับวัยรุ่น
Laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos.
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับเรียกว่าเหลือแค่โครงแล้วก็เพื่อนๆรับชมทั้ง timelapse แล้วก็ทั้งปกตินะครับ ตอนนี้ก็คือใกล้จะเสร็จมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปส่งที่ร้าน ที่แถวๆบ้านโก๋นิวแล้วกันนะครับเพื่อนๆน่าจะทำได้นะ ปะผุทำสีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดกันเดี๋ยวเรารอตอนรื้อเสร็จกันนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะไปดูที่ร้านด้วยนิดนึงว่าร้านเขารับทำไหมนะครับผมนะไป โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับ ก็คือเรารื้อไม่ออกใช่ไหม
ใช่
อ้วรื้อไม่ออกแต่อ้วชอบรื้อ <sighs> ก็รื้อไปประมาณสักสิบนาทีได้มั้ง
ได้
นะ เพราะว่าเรามันรื้อ
กระดิกนิ้วก็เสร็จแล้ว
รื้อมืออาชีพในคลิปสิบนาทีได้มั้ง โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพนี้แล้วก็ที่เรามีปัญหาเลยก็คือตรงโค้งนะครับเดี๋ยวเราจะส่งซ่อมนะ
อืมนี่
ผมว่าร้านที่แถวบ้านกูนี้ก็น่าจะปะได้นะครับเพื่อนๆนี่ ก็สำหรับผมนะ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะนะครับเพื่อนๆ เพราะเรา อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราปั้นจากโครงจริงมันเราเราก็อยากรู้นะครับเพื่อนๆว่ามันใช้งบเท่าไหร่หรือว่ามันจะจบที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แต่ก็ขอบคุณด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้มีสปอนเซอร์มาแล้วครับผมเป็นโช้ค เอส พี เอ็น ปรับ rebound เหมือนตัวที่เราใส่น้องนิมอยู่นะครับ ก็คือ มันพันพันเก้านะครับ แล้วก็เป็นขอบล้อซูเปอร์เด็กก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ทุกท่านที่ให้มาแล้วก็เป็นเบาะ เอ พี Motorbike นะครับ ส่วนท่อเกมบางกรรมเขาได้จากลาไปแล้ว ดูจากสภาพนะครับเพื่อนๆเขาก็น่าจะจากลาไปแล้วเพราะว่าท่อเวฟของเราขอไปก็ค่อนข้างจะนานแล้วนะก็ยังไม่ได้เราก็คงจะว่า ลาก่อนเราเล่นเราเล่นครับเพื่อนๆก็แกอาจจะส่งให้ไปวันนี้ ก็ตอนนี้นะครับสภาพนี้ หลังๆแล้วก็ขึ้นสนิมเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นรถที่เพชรบุรีนะครับ
ใช่
รู้สึกว่ามันน่าจะใช้ มันน่าจะใช้อยู่ติดทะเลเยอะนะครับเพื่อนๆก็คือเราก็เอาเท่าที่ไหวนะครับ คือจริงๆเนี่ยเพื่อนๆว่าอาจจะดูแบบนี้มีแม่ย่านางนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะครับ เพื่อนๆผมคิดว่าส่วนตัวผมแล้ว มีตังก็จะทุกอย่างก็จะจบมากกว่านะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ เพื่อนๆก็ลองไม่มีตังค์ดูนะครับยังไงมันก็ปั้นไม่ได้ครับเพื่อนๆเชื่อผมเถอะ นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรที่เรารื้อมาแล้วครับเพื่อนๆสภาพเครื่องก็
อ่ะเรียบร้อยทิ้งแม่งให้หมด
สภาพเครื่องก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเป็นไง โอ้ดึงปุ๊บขาดทุกอันเลย
ดูแม่งอย่างเน่าอะ
เนี่ยแล้วสายเนี่ยดึงปุ๊บขาดทุกอันเลยส่วนนี้เราก็จะไปยิงยิงทรายเอาแล้วกันนะเพื่อจะให้มันใหม่ๆนะครับเพื่อก็ติดดินก็
โยนใส่ถังขยะนะง่ายสุด
ฮะ
โยนใส่ถังขยะ
โยนถังขยะเลยใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องแตกเสียดายเสียดายเดี๋ยวเครื่องแตกนะ ก็เป็นประมาณนี้กันเพื่อนๆส่วนพวกนี้เราก็ทำสีแล้วกันแต่ถังน้ำมันเนี่ยไม่รู้ว่าต้องเคลือบเลกเกอร์ สอง เค ไหมนะครับเพราะว่าถังน้ำมันที่เราทำคันแดงไปก็คือ
ใช่
เละเติมน้ำมันครั้งเดียวครับไปเกิดเลยครับก็คือชุดสีรอบหมดประมาณนี้แล้วกัน
ส่งไปทำพร้อมพร้อมพร้อมฝาแข็งอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆถ้าถ้าส่งไปทำ
ลองไปทำอะไรทำเองเราต้องทำเอง ระดับนี้เราต้องทำเองเออไม่ใช่หมายถึงทำเองก็คือมีคลิปอยู่นะครับคือทำเองเราจะไม่ส่งที่ไหนแต่ก็ไม่แน่นะเออจะเป็นชุดไฟไฟอะไรก็กองหมดแล้วนะเราต้องเบิกใหม่หมดใช่ไหม
ใช่ เบิกใหม่เบิกใหม่
เออเราต้องเบิกใหม่นะครับพูดเหมือนมีตังค์เลยเว้ย พูดเหมือนมีตังค์เลยครับน้องๆ เห็นไหม ผมเป็นตัวจริง ส่วนสภาพ พวกนี้จริงๆมันทำสีได้ก็เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะทำสีด้วยเบิกใหม่ส่วนเจ้าคันแดงเราเบิกใหม่มามันก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะครับเพื่อน
มันก็แค่ใหม่
มันก็เละเหมือนเดิมเออมันก็เละเหมือนเดิมเพราะมันอยู่ข้างล่างนะครับแต่เดี๋ยวพวกพักเท้าอะไรแบบนี้ก็คงจะต้องใหม่ทั้งคันเอาเป็นแบบว่า สีเขียวขี้ม้าใช่ไหมหัวตัวนี้
ใช่
เออเป็นสีเขียวขี้ม้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ส่วนถ้าเกิดมีสปอนเซอร์โซ่อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อาร์ เค โอซากิ เดี๋ยวแม่เราอาจจะขอให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าได้ไปเราก็จะจัดให้เพื่อนๆรับชมนะ ส่วนพวกนี้ก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะทำสีแล้วก็เปลี่ยนกระบอกนี่เอาเพราะมันไม่จำเป็นต้องเบิกใหม่ใช่ไหม
ใช่มันใช้ของเดิมได้ถ้าจะทำสีเอาไปยิงทรายแล้วก็มาทำสีใหม่
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันใครคิดว่ามีแนวทางไหนดีๆก็คอมเมนต์มาส่วนดุมเราก็จะทำสีดุมนี้ก็ มันก็เป็นของเดิมเลยนะ
ใช่
ถ้าจะไม่ผิดคือมันเป็นของเดิมมันก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนผ้ามิก อะไรบ้างนิดหน่อยอะไรก็ว่ากันไปก็รู้สึกว่าจะเก็บต้องเก็บทั้งคันแต่เรารอดูตอนเสร็จครับเพื่อนๆขอบนี่ก็จะเป็นขอบของเดิมด้วยใช่ป่าวะ
คอมดาวปีเก่า
เออคอมดาวปีเก่านะครับแต่ส่วนตัว มันก็แข็งเลยแต่ส่วนตัวผมนะครับคอมดาวปีเก่าหรือจะสู้ขอบล้อซูเปอร์เด็กครับผมแข็งแรงทนทานต้องขอบล้อซูเปอร์เด็กแบบ street นะครับวัยรุ่น ฝากไว้ด้วยใครอยากได้ขอบล้อซูเปอร์เด็กนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เลื้อยดูทั้งคันแล้วส่วนชุดหน้าก็จะเป็นชุดนี้เลยครับเพื่อนๆเราซื้อ เราซื้อขาจับมาแล้วก็ผมไม่อยากจับนะเดี๋ยวมันเลอะเทอะนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆติดตามไปด้วยเดี๋ยวเราจะพาโครงไปเชื่อมกันต่อแล้วก็ไปปะกันต่อนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและผมฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกับแอดท้ายคลิปนะครับฝากเพื่อนไปแอดจะได้หรือว่าเก็บมาจากช่องอาโคยน้อยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ